สวัสดีครับ แฟนบอลทุกคน วันนี้เรามาสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกแมตช์วีคที่ 14 ที่เต็มไปด้วยดราม่าและฟอร์มสุดยอดของแต่ละทีม เราจะมาดูผลการแข่ง มาดูกันครับว่าสัปดาห์นี้แต่ละทีมทำผลงานกันอย่างไร คริสตัลพาเลซบุกไปชนะอิปสวิช 1-0 เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะเวสต์แฮม 3-1 นิวคาสเซิลเสมอกับลิเวอร์พูลแบบดูเดือด 3-3 เชลซีบุกถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 5-1 แมนเชสเตอร์ซิตี้คืนฟอร์มชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 เอฟเวอร์ตันเปิดบ้านถล่มวูฟแฮมป์ตัน 4-0 แอสตันวิลล่าชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 อาร์เซนอลคว้าชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-0 ฟูแล่มชนะไบรตัน 3-1 บอร์นมัธเฉือนชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 1-0 แต่ละคู่ต้องบอกเลยว่าเต็มไปด้วยความมัน หลังผ่าน 14 นัดอันดับในตารางเป็นดังนี้ครับ ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงด้วย 35 คะแนน เชลซีและอาร์เซนอลตามมาที่ 28 คะแนนเท่ากันแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ 4 มี 26 คะแนน ส่วนท้ายตารางเซาท์แฮมป์ตันยังจมอันดับสุดท้ายด้วยเพียง 5 คะแนน นักเตะยอดเยี่ยมสัปดาห์นี้ต้องยกให้ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่โชว์ฟอร์มสุดยอดในเกมกับนิวคาสเซิลและยังขึ้นนำเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกที่ 13 ปร ประตู ตามด้วยเออร์ลิงฮาแลนด์ที่มี 12 ประตูครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกแมตช์วีคที่ 15 จะเริ่มต้นในวันที่ 7 ธันวาคมนี้ครับ มาดูคู่ที่น่าสนใจกัน เอฟเวอร์ตันพบลิเวอร์พูล ศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ที่จะเปิดสนามกูดิสันพาร์ค ลิเวอร์พูลในฐาน จ่าฝูงต้องการ 3 แต้มเพื่อรักษาตำแหน่ง ขณะที่เอฟเวอร์ตันก็ฟอร์มกำลังแรง คริสตัลพาเลซพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซิตี้จำเป็นต้องชนะเพื่อกลับเข้าสู่เส้นทางลุ้นแชมป์ พาเลซเองก็ต้องการแต้มเพื่อหนีโซนท้ายตาราง ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบเชลซี ศึกใหญ่ของสองทีมจากลอนดอนเชลซีฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่สเปอร์ก็ต้องการกู้ฟอร์มกลับมา ฟูแล่มพบอาร์เซนอล เกมนี้จะท้าทายฟอร์มของอาร์เซนอลที่ยังคงลุ้นตำแหน่งในท็อป 4 และอีกหลายเกมที่สำคัญ แอสตันวิลล่าพบเซาท์แฮมป์ตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบนอตติงแฮมฟอเรสต์เลสเตอร์ซิตี้พบไบรตันอิปสวิชพบบอร์นมัธ เวสต์แฮมพบวูฟแฮมป์ตันแต่ละเกมเต็มไปด้วยความหมายสำหรับทั้งการลุ้นแชมป์และการหนีตกชั้นครับ การแข่งขันในพรีเมียร์ลีกยังคงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และต้องมาติดตามกันว่าทีมไหนจะทำผลงานโดดเด่นในสัปดาห์ต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ